เฮ้ย โดนไหม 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 โดน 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 ทุกคน โดน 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 สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้พบกับ JOLOVE คนฮ่อมดอยนะครับ วันนี้ก็จะมาเลาะปลาตามเขื่อนนะ ส่องปลาล่าปลานะครับผม ไม่มีแดดเลยนะวันนี้นะ ยังไงว่าจะหมานไหมวันนี้ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ไป ลุยกันครับผม โอเคครับ ถึงที่หมายแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะเลาะซุ่มๆ แถวนี้ก่อนนะครับ ที่แถวด้านหน้าอ่างนะครับ ไปทุกคน นี่ทุกคน ทุกคน โอ้ย ลึกเกิน ไม่น่าจะโดนนะ โอ้โห ดูดิ มาเป็นฝูงเลย ตัวเล็กมาเป็นฝูงเลย ทุกคน ผมเห็นอยู่ตรงนี้นะ นี่ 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 ตรงนี้ทุกคน เข้ามาใกล้ๆ นี่เลย โอ้ นู่นน่ะ นู่นน่ะ แดงแป๊ดเลยทุกคน มา เฮ้ย โดนไหม ทำไมลูกดอกมันฟาดวะ ทุกดอกฟาดนะทุกคน ยังอยู่ตรงนี้อีกนะ ผมก็พยายามจะย้ายหมายเรื่อยๆนะ ตรงไหนมีก็ซุ่ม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 ทีละนิดทีละนิดนะครับ นี่ครับทุกคน เมื่อกี้คุยกับพี่ๆเขานะ พี่ๆเขาบอกว่าเขาทำที่นั่งตรงนี้นะ บอกให้ผมมาลองมาซุ่มดูนะ ปลานิลมันเข้าอย่างนี้นะ กับชะโดนะ ยังไงผมจะซุ่มดูสักพักนะ มันจะมีตัวไหม ไป ทุกคน หมายสวยมากเลยนะ ผมเห็นกระสูบมันเข้ามาทุกคน เห็นปลานิลด้วยนะ พอจะได้ตัวไหมครับ ลุ้นกันครับผม นี่นะทุกคน ผมจะให้ดูนี่นะ ฝูงปลานิลโคตรเยอะเลย เห็นไหม ตรงนี้ก็มีนะ แต่มันตัวเล็กนะ ตัวฝูงเล็กนะ โอเคครับทุกคน เงียบกริบเลย ไม่เข้าเลยนะที่เนี่ย เดี๋ยวผมว่าผมจะย้ายไปข้างในนู่นนะ ไปย้ายหมายกันดีกว่าครับผม ครับทุกคน เดี๋ยวผมจะซุ่มแถวนี้ก่อนนะ ยังไม่ข้ามไปนะครับ เมื่อกี้เดินลงมาตรงนู้นนะ ตรงนี้น่าจะมีตัวนะ ไปซุ่มกันนะผม เห็นมันล่องอยู่แถวนี้นะ เห็นมันล่องแถวนี้นะครับ โดน โดน ทุกคนโดน นี่ โดนครับผม มา มานี่ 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 แดงแป๊ดเลย นี่ นี่ ลงกับปลาก่อนครับผม โอ้โห ตัวใหญ่อยู่ด้วยนะ แดงแป๊ด แดงแป๊ด ครับทุกคน นี่ ตัวเบ้อเร่อเท่อเลย น่าจะเกือบโลอยู่มั้งครับเนี่ย 6-7 ขีดนะ แดงแป๊ดเลยนะครับ ไปเก็บปลาก่อนครับผม นี่ทุกคน เจอแล้ว นี่นะ อยู่ตรงนี้นะ โคตรลึกเลย โดนไหม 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 เฮ้ย โดน โดนไหม โอ้ย ไม่โดน โอ้ โอ้ย อยู่ลึกเกิน เสียดายนะครับ ใกล้ๆ จ่อๆ ตรงนี้เลย แต่มันอยู่ลึกมากเลย ไม่เป็นไรครับผม ซุ่มกันต่อครับ เสียดายมากนะ ช็อตเมื่อกี้ โอ้โห มันอยู่ลึกนะทุกคน มันเห็นตัวอยู่นะ ผมน่าจะเผื่อน้อยไปอะ โคตรใกล้เลย โอเคทุกคน ผมก็พยายามจะย้ายหมายเรื่อยๆ นะ พยายามจะซุ่มเป็นที่เป็นที่นะ ฝนไม่ตกก็ลุยกันต่อครับผม โดนไหม โดนไหม โดน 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 ทุกคน โดน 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 นี่ เออ เออ โดน แดงแป๊ดครับผม นะ มานี่ มานี่ เออ โห ครับทุกคน ได้อีกหนึ่งแต้มครับผม ว้าว ไซส์สวยเลยนะครับ ใหญ่อยู่นะ โอเคครับผม เก็บปลากันครับผม โดน โดนไหม โดนครับผม โดนอีกแล้วครับผม นี่ มานี่ มานี่ นี่ โอ้ นี่แดงแป๊ดเลยครับผม มานี่ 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 มา มา โอ้ ตัวใหญ่อยู่นะครับ โอ้ เก็บปลาก่อนครับผม ครับทุกคน อีกหนึ่งแต้มนะ โอ้โห ใหญ่อยู่นะครับ โอเค โอ้ แถวนี้เยอะครับผม ไปซุ่มกันต่อครับผม เมื่อกี้มันเข้ามานะ มันเข้ามาตรงเนี้ย ก็ไม่ยอมออกมาเลย ครับทุกคน ผมก็มาถึงบ้านแล้วนะ ฝนมันตกนะ ก็สามแต้มนะครับวันนี้ สามตัวน่าจะมีประมาณ น่าจะ 2 โลน่าจะได้อยู่นะครับ โอเคครับผม EP นี้ก็จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้ EP หน้าก็แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ